สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับบุญรอดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจกโปรแกรมตัว Ping นะครับ แล้วก็บวกค่า PL นะครับผมก็ มันก็จะแบบ แจกฟรีๆเลยครับ แบบ ไม่ต้องไปหาซื้อตามร้านทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันจะมี Ping ที่สามารถทำให้หัวแข็งและก็ ไมค์คีง่ายนะครับ คือแบบเวลาเราตีไปใช่ปะตัวมันจะแบบสตาร์ทยืนแข็งประมาณ1วิอะ จังหวะนั้นอะเราสามารถตีซ้ำแล้วคีย์ได้เลยครับ จังหวะนั้น ซึ่งค่าที่ผมหามาผมหาเองนะครับ อันนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาในดิสได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนะครับว่า Ping ที่ ตัวปรับ Ping อะ ด้านซ้ายบนนะครับซ้ายจอนะครับ ด้านบนอะ มันจะเป็นแบบไหนนะครับ เราไปดูเลยครับว่า Ping มันจะเพิ่มหรือเปล่า นี่ครับ ตอนนี้ได้เปิด Ping แล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ขึ้นมา 110นะครับ นี่ครับ 137 นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วค่า PL ก็จะตามมาทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมปรับเป็น Ping 200 นะครับ มันจะขึ้นประมาณ 220 230 นะครับ ส่วนค่าที่ทำให้คีย์ง่าย แล้วก็ ไม้วาร์ปนะครับ ไม้พวกนั้นอ่ะ มันจะเป็นไม้ที่ตั้งค่า Ping นะครับ ซึ่ง Ping จะไม่ได้อยู่ที่ประมาณ 250 นะครับ Ping มันจะต่ำกว่านั้น ซึ่ง มันจะทำให้แบบหัวเราแข็งด้วยแล้วก็คีย์ง่ายด้วยครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวผมจะปล่อยขายอยู่ที่ประมาณ 150 นะครับ โกงมากนะครับ โกงกว่าไอ้ที่พวกแบบโปรแกรมมโนอะไรนั่นนะครับ ใครที่สนใจครับก็เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ